สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ลาน้อยภูมิใจนำเสนอ ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ตำบลแม่นาจาง อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประชาชนชาวตำบลแม่นาจาง มีการปลูกพืชผักสวนครัวทั้งไม้ผลไม้ยืนต้นไม้ให้ร่มเงาตลอดทั้งเส้นทางในพื้นที่บ้านและชุมชน อาทิมะขามขนุนมะพร้าวส้มโอ และพืชผักสวนครัวต่างๆ ตำบลแม่นาจางมีบ้านแม่นาจางใต้เป็นหมู่บ้านต้นแบบในการขับเคลื่อนกิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกันมีการปลูกพืชผักสวนครัวผลไม้ในพื้นที่บ้านชุมชน เพื่อแบ่งปันซึ่งกันและกัน และมีครัวเรือนในชุมชนนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตและลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านและคนในชุมชน
คุณยายพ่อแม่พี่น้องอย่าบ่นอย่าน้อยใจนะจะได้กินผักแน่นอน
ครับสวัสดีครับผมนายสุชาติฐานะช่วยชูวงศ์กำนันตำบลแม่นาจาง ได้น้อมนำเศรษฐกิจปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต เพื่อปลูกพืชผักสวนครัว ผลไม้ เพื่อบริโภคในครัวเรือน ลดรายจ่าย เช่นพริกมะเขือตะไคร้ขิงและนอกจากนั้น ผมยังได้แบ่งปันให้กับชุมชนตามแนวทางกิจการทำนี้มีผลผู้คนรักกัน